สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ และ Hardware House Smiley IT สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว OverclockZone TV เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากทาง Intel ที่หลายๆ คนตั้งตารอ นั่นคือชิป Intel Core Processor Generation 3 ตระกูล Quad Core ค่ะ ที่นำเอาที่สุดของเทคโนโลยี Transistors 3 มิติแบบ Tri-Gate ซึ่งใช้กระบวนการผลิตแบบ 22 นาโนเมตรมาใช้เป็นรุ่นแรกของโลกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกขั้นของการพัฒนาสถาปัตยกรรมจากทาง Intel ที่มาพร้อมขุมพลังในการประมวลผลมากขึ้นเป็นเท่าตัว ซึ่งสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการรองรับระบบ High Definition และกราฟิกแบบ 3 มิติ ที่จะมาเปลี่ยนทุกประสบการณ์การรับชมภาพของเพื่อนๆ ให้ได้ตื่นตาตื่นใจไปกับภาพอันน่าทึ่งค่ะ เราลองมาฟังคุณเอกรัตน์ อวยสินประเสริฐ กรรมการผู้จัดการบริษัท Intel Microelectronics ประเทศไทยจำกัด พูดถึงงานในวันนี้กันค่ะ
สวัสดีครับสมาชิก OverclockZone นะครับในวันนี้เนี่ยทางบริษัท Intel ประเทศไทย ทำ briefing คือเป็น session เล็กๆสำหรับผู้สื่อข่าวที่เป็น Technical นะฮะ เราพูดถึง Third Generation Core Processor ของบริษัท Intel ซึ่งความจริงได้มีการประกาศตัวไปเมื่อวันที่ 23 เดือน เมษายนคือเดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดของการประกาศตัวนี่เป็น 2 ช่วงด้วยกันคือช่วงแรกนี่ที่เราประกาศตัวไปรอบแรกนี่จะเป็น Quad Core คือ 4 Core มีทั้งส่วนที่เป็น Core i7 บนโน้ตบุ๊ก Core i7 ที่อยู่บนเดสก์ท็อป ส่วน Core i5 นี่จะเป็น Quad Core ที่อยู่บนเดสก์ท็อปเท่านั้นเอง ในลำดับต่อไปซึ่งคงประมาณสักเดือนหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเราจะประกาศตัวส่วนที่เป็น Dual Core สาระสำคัญมันก็คือว่า มันจะเป็น generation ใหม่ของ Core Processor ของบริษัท Intel ซึ่งจะมี Core i3 Core i5 และ Core i7 เหมือนเดิม แต่จะมีความสามารถที่พิเศษที่เพิ่มขึ้นในเรื่องของการประมวลผลที่ดีขึ้น มีกราฟิกที่เป็น Integrate กราฟิกที่ฝังอยู่ในตัว CPU ที่มีความสามารถที่ดีขึ้น มีระบบป้องกันความปลอดภัยที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือมันจะมีรายละเอียดอย่างเช่นมันจะ support I/O อย่างเช่น USB 3.0 หรือใครก็ตามที่สนใจในเรื่อง Thunderbolt เนี่ยในลำดับต่อไปเราคงจะเห็น motherboard ที่จะ support Thunderbolt ซึ่งจะรองรับความสามารถในการนำส่งผ่านข้อมูลขนาด 10 กิกะบิตต่อวินาที ในขณะที่ USB 3.0 ซึ่งวันนี้เนี่ยยัง มีการใช้ไม่มากเท่าไหร่ การที่ชิปเซตซึ่งเป็น Series 7 ของที่ประกาศตัวพร้อมกับ CPU ที่เป็น Generation ที่ 3 3rd Gen Core ของ Core Processor บริษัท Intel จะทำให้เกิด device ที่ support USB 3.0 มากขึ้น ก็จะเป็น แพลตฟอร์มใหม่ จะมีสิ่งที่เราจะประกาศตัวพร้อมๆกันไปด้วยก็คือเรื่อง Ultrabook ซึ่งจะเป็นเฟสที่2นะคือ ถ้าเราลองดู Ultrabook ซึ่งประกาศตัวไปเมื่อประมาณสักไตรมาส 4 ปี 2011 เนี่ย การประกาศตัวของ Third Generation Core Processor เนี่ย เราจะเป็นช่วงที่ 2 ของ Ultrabook คือเป็นเฟส 2 เฟส 2 นี่มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้างราคาพอสมควร เพราะว่า ในขณะนี้เนี่ยมีผู้ผลิต Ultrabook จากMNC มากรายในทั้งโลกเนี่ย สร้างรูปแบบแล้วก็ SKU หรือเป็นโมเดลนี้มากกว่า 100 โมเดล ซึ่งคงจะทยอยออกตั้งแต่เดือน หน้าเป็นต้นไปไอ้ตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้โครงสร้างราคาเนี่ยจะหลากหลายมากขึ้น แล้วก็จะมีรูปแบบที่น่าสนใจมากขึ้น บางขณะทีเดียวเราอาจจะเห็นรูปแบบของการออกแบบ Ultrabook ที่เป็นแบบไฮบริดก็คือเป็นทั้งแท็บเล็ต เป็นทั้ง โน้ตบุ๊ก บางส่วนที่เราสามารถจะดึงจอออกมาได้ ในลำดับต่อไปถ้าหากว่าเราเห็น Windows 8 ที่ประกาศตัวในสิ้นปีนี้นี่เราคงจะเห็น Touch Screen เกิดขึ้น ซึ่งจะเห็นว่า Ultrabook เองนี่จะมีความสามารถที่หลากหลาย คือเป็นทั้งโน้ตบุ๊กก็ได้เป็นแท็บเล็ตก็ได้ แล้วก็มีความสามารถในเรื่อง Touch Screen ด้วย น้ำหนักบางเบา มีความสามารถในการโต้ตอบหรือเปิดเครื่องเนี่ยสามารถที่จะ response หรือสามารถที่จะใช้งานได้ในทันที มีความปลอดภัยที่สูงขึ้น ในเฟส 2 นี่เราจะเน้นเรื่อง security พอสมควร เช่นถ้าสมมติว่าโน้ตบุ๊กหรือ Ultrabook ตัวนั้นถูกขโมยไปนี่เราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้มีการใช้ซ้ำจากเจ้าของจากคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของนะฮะข้อมูลก็จะมีลักษณะของการรักษาความปลอดภัยที่จะไม่มีใครสามารถที่จะใช้ข้อมูลที่อยู่ในโน้ตบุ๊กตัวนั้นได้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ฉะนั้น Ultrabook ที่อยู่ในเฟสนี้ซึ่งประกาศตัวพร้อมๆกับ Third Generation Core Processor เองนี่จะน่าสนใจมาก
น่าทึ่งใช่ไหมล่ะคะกับนวัตกรรมล่าสุดจากทาง Intel ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ สำหรับวันนี้ทีมงาน OverclockZone TV ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ